สุขขี้มันเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย เช้ามื้อนี้ผู้ข้าได้ปลาดุกใหญ่ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ก็เลยเอามาผัดเผ็ด ก็ผัดเผ็ดปลาหมึกอ่าผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกฝีมือยายนางเลาเฮ็ดให้กินแซ่บๆยามมื้อเช้า มาหยับเข้ามาพี่น้องเอ้ยหยับเข้ามาหยับเข้ามากินนำกัน เอาเข้ามา เอายายเจ้า
มาเด้อแซ่บ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกัน
ใส่หน่อไม้ <chuckles>
ผัดเผ็ดปลาดุกใส่หน่อไม้พี่น้อง
เออ ใส่หน่อไม้
กิโลครึ่งผู้ข้าสั่งเบิ่งเอาขออนุญาตบาดคำ
อืม
อ้ายน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย
อืมนัวเลิกว่ะ
อืมอืมอืมตอนพี่น้องเอ้ยอืมอืมรสชาติจัดจ้านอืมเหมาะสำหรับเครื่องกับแกล้มก็ได้พี่น้องเอ้ยอืมอืมกินให้อิ่มนะยายเอ้ยจั่งไปเวียกเจ้า
ปลาตัวใหญ่เนาะ
อืม
ในสระว่าบ่คิดว่ามันสิได้ตัวใหญ่
ถ้าไปสูบเรื่อย
สิแม่นปลาปีกายล่ะ
ๆสาสองปีแล้ว อืม สองปีสามปีแล้ว อืมเหนื่อยอืมตอนนี้ หน่อไม้กำลังออก เขาจะไม่ดองไว้ ก็ขายพี่น้องเอ้ยตกแรงมากปีหน้า อืม ยายเราจะออกไปออมงัวน้อยบ่มื้อนี้ ให้พี่น้องได้กิน ผู้เฒ่าบ่ได้เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดพอได้ ซื้อ หวานซื้อยาแล้ว แลกเปลี่ยนพริกเกลือปลาร้า อืม เฮ็ดตามแรงผู้เฒ่า อยู่ซื่อๆเมื่อย ก็บ่ได้ติงก็บ่ได้แรง อืม เวียกก็เฮ็ดไปตามกำลังเจ้าของพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดแฮ่งจังเด้ ผู้เฒ่านี่ล่ะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ เวียกก็ส่ำออกกำลังกายนั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดหนักดอกเฮ็ดไปตามกำลังเจ้าของ บ่เฮ็ดก็สิจัง เฮ็ดคือห่าวคือตึงยังหนุ่มบ่ได้แหล้วเฒ่าแก่ล่ะแต่กินก็ได้ระวัง อืมแซ่บโพดกินข้าวพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม มื้อใดกินข้าวบ่แซ่บไผกินข้าวบ่แซ่บก็กลับบ้านเก่านั่นแหละบ่โดนน่ะอืมนอนดมยาอยู่กินข้าวก็โอ๊ยกินบ่ได้อันนั้นก็บ่ถูกปากอันนั้นก็เบื่ออาหารบ่ทันโดนพี่น้องเอ้ยอืมยังแซ่บหามากินโลดพู้นน่ะคือผู้ขานี่ม่วนใส่ม่วนใส่เนี่ยอืมอื้อหือโอ๊ยแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
นัวเลิกจักหน่อยว่ะ <chuckles>
อืม เนี่ยส่ำนี้ล่ะให้ระวังก้างมันซะน่ะกินปลาก็ได้ผู้เฒ่าโอ๊ยพี่น้องเอ้ยขั้นตอนมีจั่งใดแหน่ยายเฮ็ดผัดเผ็ดปลาดุกสรุปสั้นๆให้ฟังหน่อยนะ
ทอดปลาให้มันกรอบ
อืม
ทอดใบกะเพรา
อืม
ต้มหน่อไม้ ทอดใบกะเพรานี่ทอดให้มันกรอบมันจั่งแซ่บ
อืม
มันจั่งบ่เละ แล้วก็มาผัด ตำเครื่องแกง
เครื่องแกงเรานี่ล่ะแม่นบ่
ผัด อืมผัดเครื่องแกง
อืม อืม
แล้วก็ปรุงรส มักรสใดก็ปรุงไป
นั่นล่ะมักรสพี่น้องบ้านดุงก็ใส่หลายๆผู้เพิ่นมัก
มัก นัวเลิกนัวนัว
อืม นัวเลิกก็ใส่หลายๆพี่น้องทางบ้านดุงอืม
มักหวานก็ใส่น้ำตาล
มักหวานพู้นแหล้ว หม้องเพิ่นปลูกอ้อยพู้นล่ะใส่หลายๆศรีธาตุพู้นอืม อ๋อ
คลุกเคล้าให้มันแห้ง ผัดให้มันแห้ง มันแห้งก็พอดีมันก็แซ่บหอม
ปลาทอดก่อน
ทอดแล้ว
ทอดให้กรอบก่อนบ่
อืม
อืม
บ่ทอดบ่ได้มันเละ มันบ่แม่นแกง อั่น ไปเห็นอยู่ อั่น อั่น นั่งรถไปกรุงเทพนะ
อืม
อยู่นำคิวรถทัวร์นะ เพิ่นแวะกินข้าวสมัยเก่าหวา
อืม
มา คือแซ่บแท้ซั้นเนาะ เลยจำไว้ มาเฮ็ด
อืมอืมรสชาติจัดจ้านพี่น้องลองให้กินเบิ่งเด้อปลาดุกเฮานี่ล่ะอันว่าขึ้นไปสู่ปลาดุกนี่เฮ็ดได้เบิดผัดเผ็ดปลาดุกอืมกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีนั่นล่ะสุดปรารถนาของมนุษย์ล่ะพี่น้องเอ้ยอืมสองตายายน่ะบ่มักหวยเลขเบอร์ก็เลยฝันบ่ได้ตีเป็นเลขดอก
นอนหลายฝันร้ายอย่าลาย
อืม
<chuckles>
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
โอ้
ฝันดีเท่านั้นล่ะมนุษย์เอ้ยนี่สิหาไปใช้ไปมันสิเบิดดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะแต่ละบาทนี่ก้าวสมัยโรงสีดีก็กินคักแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเฮ้ยเฒ่าแก่มาก็ต้องระมัดระวังการอยู่การกินอย่าป๋าหาหมู่น่ะให้ครบเอออื้อหือ
อิ่มแล้ว
กินอาหารเนี่ยครบห้าหมู่ มื้อนี้กินอยู่หมู่หนึ่งมื้อ มื้ออื่นกินอยู่หมู่สอง ไปฮื้อไปกินอยู่หมู่สามบ่แม่นเดะอืม อืม
แซ่บอิ่มแล้ว
มีคุณค่าทางอาหาร อ่ามีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรต มีวิตามิน คือเรา รู้จักนั่นล่ะพี่น้องเคยเรียนมาน่ะ อันใดที่เกิดประโยชน์ อ้าย นอนอยู่ในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์ อืม อากาศถ่ายเทได้สะดวก นั่นแหละสำคัญ จิตต้องมั่นคง บ่มีสิ่งรบกวน นั่นความปรารถนาของ มนุษย์ทั้งหมด สรุปแล้วก็อยู่หม้องนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อืม อยู่นำลูกนำหลานโดนๆอืม ทีมงานมาขอกินข้าว อืมยายอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ว้าย
<laughs> ไปกินหยัง
พอเปิดตลาดใหม่อยู่ใกล้บ้าน มันได้ไปส่องเบิ่ง อืม เอาให้เขาขายไป
พอได้ขายอยู่แล้วเนาะเขาเจ้าก็ได้
อืม
คนผ่านไปผ่านมา เขาก็แวะ
เฮ็ดใหม่ก็ดีเบิดนั่นล่ะ ผู้ข้าสมัยลงไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพเล่าความหลังให้ฟัง รถไปจอดอยู่อั่น ดงพญาเย็นนั่นน่ะดงพญาไฟมีร้านขายผลไม้ร้านเดียวพี่น้อง ทางนี้เป็นลูกรังอยู่ ไปจอดรถ ไปซื้อฉลอมผลไม้ เขาขายสิบบาทหรือห้าบาทนี่ล่ะ ได้ฉลอมหนึ่งของกรุงเทพ ไปเป็นศิษย์วัด จั่งได้เรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ ก็ว่าลำบากก็บ่แม่นก็ว่าลำบากก็แม่น เรามีเท่านั้นสมัยนั้นน่ะ รถจากอุดรไปอั่นกรุงเทพมีอยู่คันเดียว อืม จอดรถซื้อ ไป ปีสิบหกสิบเจ็ด กรุงเทพ ไปเป็นสังกะรีไปเป็นศิษย์วัด เรียนมัธยมปลาย เรียนมัธยม เออ เอา บอกความหลังให้ฟังซะพูดละ เดี๋ยวนี้ไปบ่ถูกดอก อืม การเปลี่ยนแปลงมันหลาย โอ้ยแซ่บพี่น้องให้กินนะ เอาได้บาดเนี่ย มา สวดถาด ผู้เฒ่ากินได้ซ้ำนี่ก็ว่าบุญแล้ว อืม อืม เดี๋ยวเขาเอิ้นกลางดงบ่อยู่หั่น
<coughs> เดี๋ยวนี้ก็กลางดงแล้ว
เอิ้นใหม่ บ่ นั่นละหมู่กลางดงนั่นละ ดงพญาไฟแล้วเก่าเขาเอิ้น เดี๋ยวนี้เอิ้นดงพญาเย็น ไฟป่ามันหลาย อืมแต่ผู้ขาไปยังดีใจอยู่ว่าได้ ลงเทียบทางลูกลังอืม ยุคนั้นละ เอาก่อนที่จะจากลาพี่น้องกันขอฝากพญาเพื่อเกิดประโยชน์ สนใจลูกหลาน ถ้าบ่เกิดประโยชน์ก็ทิ้งไป เพิ่นว่าจั่งซี้ พริกก็อยู่เรือนเหนือเกลือก็อยู่เรือนใต้ หัวคิงไคอยู่เรือนเพิ่น เพิ่นเปรียบให้เห็นว่า ความเอื้ออาทรของบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้อง ก็อยู่นำกันแบบ เอื้อเฟื้ออาทรซึ่งกันและกัน เพิ่นจึงได้มีผญาเตือนสติ บ้านใกล้เรือนเคียง ว่า แก้วบ่ขัดสามปีเป็นแห พี่น้องบ่แว่สามปีเป็นอื่นอันนั้นล่ะ สังคมบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายแทบจะหาบ่เห็นความเป็นพี่เป็นน้องคันบ่มีโลกโซเชียลติดต่อกันมีโทรศัพท์มี ไลน์ ติดต่อกัน ก็ห่างเหินกันไป เพราะฉะนั้น ความเป็นพี่เป็นน้องก็อย่าได้ปาอย่าได้ถิ่ม เออเห็นว่าทุกข์อย่างให้กินข้าตั้งขิงบ่อยากมาคุยนำก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยอ่าทุกข์ก็อยู่ทนทุกข์ความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังคงไว้คือเก่าครับก็ขอฝากพี่น้อง กดติดตามสองตายายให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ก็ขออนุญาตครับกราบลาพี่น้องครับสวัสดีครับ